ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ ซึ่งแปลความหมายว่า ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระเทพวิสุทธิญาณ ถวิล กันตสิริ เปรียญธรรม 5 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาส ท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2484 ตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง ที่ตำบลเสาเภา อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2506 ได้รับฉายาว่ากันตสิริ กันตสิริแปลว่าผู้มีสิริเป็นที่ยินดี เป็นฉายาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ปีพ.ศ. 2510 สอบได้เปรียญธรรม 5 ประโยค ปีพ.ศ. 2535 เป็นเจ้าคุณสามัญเปรียญที่พระกวีวรญาณ ปีพ.ศ. 2545 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชญาณปรีชา ปีพ.ศ. 2562 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวิสุทธิญาณ ส่วนพระประธานในพระอุโบสถวัดราชา คือพระสัมพุทธพันนี วัดราชาธิวาสมีความหมายว่า วัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา เพราะเป็นวัดแรกที่เป็นที่ประทับจำพรรษาของภิกษุเจ้าฟ้าแห่งราชวงศ์จักรี ในหลวงรัชกาลที่ 2 ทั้งยังเป็นวัดแรกที่ถือกำเนิดคณะสงฆ์ธรรมยุตนะครับ นิกายธรรมยุตถือกำเนิดขึ้นที่วัดราชาธิวาสนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ